วิธีการเผยแพร่ชิ้นงานในรูปแบบไฟล์แฟลช Adobe Flash ค่ะสำหรับวิธีการเผยแพร่ชิ้นงานในรูปแบบไฟล์แฟลชเป็นการเผยแพร่ชิ้นงานในรูปแบบนี้เป็นที่นิยมสำหรับนำไปเผยแพร่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเรียนรู้ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตได้ ขั้นตอนในการเผยแพร่ชิ้นงานในรูปแบบแฟลช มีขั้นตอนดังนี้นะคะ เปิดโปรเจกต์ที่ต้องการเผยแพร่ขึ้นมานะคะ จากนั้นไปที่ไฟล์ เลือก Publish หรือกด Shift 12 F12 บนแป้นคีย์บอร์ดค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะปรากฏหน้าต่าง Publish ขึ้นมาให้เราคลิกที่แท็บ Flash นะคะ ที่หน้าต่าง Publish เราสามารถแก้ไขปรับแต่งข้อมูลต่างๆได้นะคะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปเมื่อเรากำหนดค่าต่างๆที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Publish เพื่อทำการสร้างโปรเจกต์ที่เรานำไปเผยแพร่ค่ะ ระบบกำลังสร้างโปรเจกต์เพื่อนำไปเผยแพร่นะคะ เมื่อระบบดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วให้คลิกปุ่ม Close เมื่อต้องการปิดหรือคลิกที่ปุ่ม View Output เมื่อต้องการชมผลงานค่ะ ค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ก็จะเป็นการเปิดโฟลเดอร์ที่เราได้กำหนดปลายทาง ไว้ เก็บโปรเจกต์ที่ผ่านการ Publish แล้วจะพบกับไฟล์ต่างๆที่เรานำไปใช้งาน ไม่ว่าจะ เป็นไฟล์นามสกุล .swf htm .js เราสามารถนำไฟล์เหล่านี้ไปใช้ เป็นเครื่องแม่ข่ายได้นะคะ